หมูชุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับผักด้วยค่ะ น่ากินมาก
นี่นะคะเราก็ใส่ไปหมดเลยใส่โดยนี่ ชันพัฒน์ เดี๋ยวเราจะมาดูน้ำซุปก่อนนะคะว่าน้ำซุปชาบูอร่อยไหมเรามาชิมก่อน อืม
ชาบูค่ะ
อ่านิชากินเลยค่ะ งับ ก็คุณแม่ก็รอตั้งนานว่าทำไมมันยังไม่เดือดอ๋อนี่ แก๊สดับ เดี๋ยวรอพี่เขามาเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะคะ อะไรคะ
สาลาย
สาลายนิชาชอบไหมคะ อ่ะงับเลยค่ะ
ค่ะคุณ
อ่ะกุ้งเด้งนะคะอ่ะ
ไปชิมกันอร่อยไหมคะ
อืม
อืมอร่อยกันเลยค่ะ
ลูกชิ้นชีสนะคะอ่ะ
อืมไข่ชีสค่ะ
อันนี้ เขาเรียกหมูอะไรอ่ะหมูหมูแหละ หมูแหละแต่ไม่รู้ว่าหมูอะไรส่วนไหน
ไข่แดงเหรอ
Vlog นี้จะให้ชื่อ vlog ว่า ตะลุยกินของในบ้านแหลมละกัน กินชาบูเสร็จแล้ว นู่นค่ะสองพ่อลูก ไปร้านเจ๊กเซ้งแล้ว ปาท่องโก๋กับไข่กระทะ กินเหนื่อยวันนี้ ร้านต่อไปนะคะมากินร้านเจ๊กเซ้งค่ะปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้
นี่ค่ะชา
ล่าสุดปาท่องโก๋ไม่พอนะคะคุณพ่อไปสั่งเพิ่มค่ะ มาแล้วนะคะปาท่องโก๋ที่พ่อเดินไปสั่ง
ค่ะอร่อยมาก นี่
สวยแหละผู้ชายเอ็นดู
นี่ไข่ไข่กระทะอันนี้เก็บห่างกันเลยนะคะ หรือว่าไข่ค่ะกินกันเลยนะคะ อร่อยกันเลยค่ะ อยากกินก็มาร้านนี้เลยค่ะ
เมนูแนะนำของร้านปาท่องโก๋เจ๊กเซ้งนะคะ ร้านทั้งสองร้านนะคะ ที่มากินตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี อยากให้มาลองกันนะคะ ในอำเภอบ้านแหลมมีร้านอร่อยหลายร้านนะคะ ไว้ข้างหน้าจะพาไปกินกัน
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ บ๊ายบายค่ะ